สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ วันนี้ผมจะมาทำตามคำแนะนำของพี่คนนี้นะครับ ที่แกบอกว่าให้เราใช้ใบมีดโกนนะครับ เพราะว่าแกซื้อรถตู้มาเนี่ยเป็นคราบหยดน้ำและแกลองทำเนี่ยมันออกแน่นอน ของผมเนี่ยข้อคราบติดฝังแน่นมาประมาณน่าจะ เจ็ดแปดปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้วิธีของพี่เขาดูนะครับ ขั้นตอนแรกก็เนี่ยทุกคนผ้าชุบน้ำมันมานะครับ เช็ดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาคราบสิ่งสกปรก ที่เป็นพวกฝุ่นออกอะ จะให้เหลือแต่คราบหยดน้ำ ที่แบบเป็นคราบ ฝังแน่น จริงๆเลย โอเค เห็นไหมทุกคนโฟกัสดีๆมันจะมีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขูดนะ
ไม่เห็นเลย
เออนี่ไง เห็นไหม ก็ออกอยู่นะทุกคนเนี่ย มันเป็นคราบ
มันเห็นแต่ตัวเอง
เออ มันเป็นคราบขี้เกลือ เนี่ย ออกอยู่นะทุกคนแต่มันก็จะเอ่อมีรอยนิดนึงนะ ผมว่า ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะทุกคนแต่เนี่ย ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะ เห็นเป็นคราบอยู่นะครับ
ฟิล์มไม่เป็นรอยเหรอ
ฟิล์มอยู่ด้านใน หน้านอกมันไม่มีฟิล์มหรอก
ไอ้ขาวๆนั่นคืออะไร
ไหน คือคราบพวกขี้เกลือพวกไอ้นี่ไงคราบหยดน้ำนี่ไง
แล้วกระจกไม่เป็นรอยเหรอ
บ้ากระจกที่ไหนเป็นรอย กระจกโดนของมีคมไม่เป็นรอยหรอกถ้าไม่ใช้ ที่ตัดกระจกมาไอ้เนี่ย อืม เอาล่ะทุกคน สำหรับการทดลองที่พี่กิตลองทำดูนะครับ ถามว่าออกไหมออกนะครับ คือแต่ แต่มีแต่นะทุกคน ถ้าเป็นหยดน้ำคราบขาวๆแบบคราบหินปูนอะทุกคน มันจะออก แต่ถ้าเป็นแบบพวกคราบแบบ แต่เขาจะทิ้งแบบร่องรอยไว้อยู่นะครับ เนี่ย จะทิ้งแบบเป็นไอ้นี่ไว้อยู่ ก็ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะทุกคนสำหรับพี่กิตนะครับ ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่า นำมาขัดแล้วแบบ รอย ไอ้พวกคราบเนี่ย มันจะหายไปเลยนะ เนี่ยเขาจะทิ้งไอ้เนี่ยไว้อยู่ทิ้งรอยไว้อยู่ เนี่ยก็ยังจะเป็น คราบหยดน้ำ เล็กๆอยู่นะทุกคนเนี่ย เนี่ย คราบหินปูนขาวๆหายไปจริงครับแต่จะทิ้งแบบร่องรอย ไอ้เนี่ยไว้อยู่ ยังยังไม่ได้เป็นที่น่าพอใจนะทุกคนสำหรับวิธีนี้เต็มสิบก็ให้สัก อ่า หกแล้วกันหกเจ็ดประมาณนั้นนะครับยังไม่เต็มสิบนะครับเพราะว่า มันยังทิ้งร่องรอยของหยดน้ำเล็กๆไว้ให้เราเห็นด้วยตาเปล่าอยู่นะครับเอาล่ะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปทำดูได้นะครับทุกคนแล้วใครลองทำเป็นยังไงแล้วได้ผลยังไงเอามาเม้นบอกพี่กิตนะครับทำหลายๆคนเราจะได้รู้ว่าเออทำแล้วแบบ มันโอเคหรือว่าไม่โอเคแต่สำหรับพี่กิตพี่กิตให้สักเจ็ดคะแนนแล้วกันนะครับเอาละครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ พี่กิตด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ